ลวกเสร็จแล้วนะคะลวกเสร็จแล้วแม่ลำดอมก็จะบดหัวหอม แล้วก็มะขามเปียกนะคะเพื่อนๆใส่ลงไป แล้วก็บดหัวหอม แล้วก็มะขามเปียกนะคะเพื่อนๆใส่ลงไป สวัสดีจ้าเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ล้อมดาวจะมานำเสนอนะคะ เกลือกระเทียมนะคะแม่ล้อมดาวตำ พอบุบบุบพอนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้าแล้วแม่ล้อมดาวก็ จะมาถ่ายให้ชมให้ชิมอีกเนาะ คลิปนี้ก็ bye bye แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เสียงเครื่องปั๊มน้ำบ้านแม่ล้อมดาวนะคะ ต้องใช้เครื่องปั๊มน้ำนะคะ พริกที่แม่ล้อมดาวตำก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็มาลวกหมูอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ กระดูกหมูอ่อนนะคะเนี่ยเกลือกระเทียมนะคะแม่ล้อมดาวตำ พอบุบบุบพอนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วแม่ล้อมดาวก็ จะมาถ่ายให้ชมให้ชิมอีกเนาะ คลิปนี้ก็ bye bye แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เสียงเครื่องปั๊มน้ำบ้านแม่ล้อมดาวนะคะ ต้องใช้เครื่องปั๊มน้ำนะคะ พริกที่แม่ล้อมดาวตำก็จะเป็นแบบนี้นะคะรับประทานแล้วก็จะอร่อย ปวดหัวหอม แล้วก็มะขามเปียกนะคะเพื่อนๆใส่ลงไป ถ้าเราไม่ลวกน้ำร้อน น้ำแกงเราก็จะไม่ใสสวยนะคะเพื่อนๆต้องลวกก่อนนะคะ กลิ่นหมูหมูก็จะไม่มีนะคะเพื่อนๆ กลิ่นหมูหมูก็จะไม่มี เทศนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเครื่องหอม ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลวกเสร็จแล้วนะคะลวกเสร็จแล้ว แม่ล้อมดาวก็จะต้มไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ใส่หม้อที่เตรียมไว้ที่ เตรียมเครื่องใส่เครื่องไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ล้อมดาวก็จะตักมาใส่นะคะ เกลือกระเทียมนะคะแม่ล้อมดาวตำ พอบุบบุบพอนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้า ลวกเสร็จแล้วนะคะลวกเสร็จแล้วแม่ลำดอมก็จะใส่มะเขือเทศปรุงรสแล้วก็จะใส่มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ ใส่หม้อที่เตรียมไว้ที่ เตรียมเครื่องใส่เครื่องไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ล้อมดาวก็จะตักมาใส่นะคะ ถ้าเราไม่ลวกน้ำร้อน น้ำแกงเราก็จะไม่ใสสวยนะคะเพื่อนๆต้องลวกเพื่อน ต่อไปก็จะรอให้สุก รอให้สุกพอจะลงแล้วแม่ล้อมดาวก็จะใส่ผงนัวนะคะเพื่อนๆเดือดแล้วนะคะใส่ผงนัวค่ะ ไม่ต้องใส่ ปิดฝาไว้แม่ล้อมดาวก็จะใส่มะเขือเทศนะคะใส่มะเขือเทศ พอจะเปื่อยแล้วแม่ล้อมดาวก็จะใส่มะเขือ ลวกน้ำร้อนนะคะกระดูกหมูแม่ล้อมดาวก็จะลวกน้ำร้อนนะคะ เทศนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเครื่องหอม ต้มไว้สักพักหนึ่ง พอต้มเปื่อยแล้วก็ เลยจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เสียงเครื่องปั๊มน้ำบ้านแม่ล้อมดาวนะคะ ต้องใช้เครื่องปั๊มน้ำนะคะ พริกที่แม่ล้อมดาวตำก็จะเป็นแบบนี้นะคะก่อนนะคะ กลิ่นหมูหมูก็จะไม่มีนะคะเพื่อนๆกลิ่นหมูหมูก็จะไม่มี จ้าลวกทุกครั้งเลยนะคะ ต้มยำกระดูกหมูแม่ล้อมดาวด้วยจ้ะเด้อเพื่อนๆอร่อยอร่อยด้วยกันจ้า เกลือกระเทียมนะคะแม่ล้อมดาวตำ พอบุบบุบพอนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้า เทศนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเครื่องหอม แล้วก็เกลือกระเทียมนะคะแม่ล้อมดาวตำ พอบุบบุบพอนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้า เกลือกระเทียมนะคะแม่ล้อมดาวตำ พอบุบบุบพอนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่เยอะเนาะ ใส่นิดเดียวก็พอผงนัวนะคะเพราะว่าหมูเราหวานอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วแม่ล้อมดาวก็ จะมาถ่ายให้ชมให้ชิมอีกเนาะ คลิปนี้ก็ bye bye แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ลวกเสร็จแล้วนะคะลวกเสร็จแล้ว แม่ล้อมดาวก็จะต้มไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆใส่หม้อที่เตรียมไว้ที่ เตรียมเครื่องใส่เครื่องไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ล้อมดาวก็จะตักมาใส่นะคะ ลวก น้ำร้อนก่อนนะคะขูดหัวหอม แล้วก็มะขามเปียกนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปใส่หม้อที่เตรียมไว้ที่ เตรียมเครื่องใส่เครื่องไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ล้อมดาวก็จะตักมาใส่นะคะ ลวกเสร็จแล้วนะคะลวกเสร็จแล้วแม่ล้อมดาวก็จะ ปิดฝาไว้แม่ล้อมดาวก็จะใส่มะเขือเทศนะคะใส่มะเขือเทศ พอจะเปื่อยแล้วแม่ล้อมดาวก็จะใส่มะเขือเสียงเครื่องปั๊มน้ำบ้านแม่ล้อมดาวนะคะ ต้องใช้เครื่องปั๊มน้ำนะคะ พริกที่แม่ล้อมดาวตำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสุก แล้วก็รับประทานแล้วก็จะอร่อย ครั้ง ที่จะทำอะไรนะคะแม่ล้อมดาวก็จะลวกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ลวกทุกครั้งเลยเกลือกระเทียมนะคะแม่ล้อมดาวตำ พอบุบๆพอนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้า ต้มยำกระดูกหมูนะคะเพื่อนๆ ครั้งแรกเลยก็ มีพริกใส่มะเขือเทศปรุงรสแล้วก็จะใส่มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ ใส่มะเขือเทศปรุงรสแล้วก็จะใส่มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ แม่ล้อมดาวก็จะใช้ล้าง ใช้ลวกด้วยน้ำร้อนเหมือนเช่นเคยนะคะ ใส่มะเขือเทศปรุงรสแล้วก็จะใส่มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ เสียงเครื่องปั๊มน้ำบ้านแม่ล้อมดาวนะคะ ต้องใช้เครื่องปั๊มน้ำนะคะ พริกที่แม่ล้อมดาวตำก็จะเป็นแบบนี้นะคะเยอะเนาะ ใส่นิดเดียวก็พอผงนัวนะคะเพราะว่าหมูเราหวานอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วแม่ล้อมดาวก็ จะมาถ่ายให้ชมให้ชิมอีกเนาะ คลิปนี้ก็ bye bye แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก่อนนะคะ กลิ่นหมูหมูก็จะไม่มีนะคะเพื่อนๆกลิ่นหมูหมูก็จะไม่มี ลวกเสร็จแล้วนะคะลวกเสร็จแล้ว แม่ล้อมดาวก็จะต้มไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆใส่มะเขือเทศปรุงรสแล้วก็จะใส่มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ ใส่หม้อที่เตรียมไว้ที่ เตรียมเครื่องใส่เครื่องไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ล้อมดาวก็จะตักมาใส่นะคะ เลยจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มาลวกหมูอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ